สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้เจอกับพี่กิ๊กอีกแล้วนะคะ มีคำถามคำถามหนึ่งซึ่งถามมาแล้วกิ๊กคิดว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถามว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นเราเป็นคนช่วงบนใหญ่ช่วงล่างเล็ก เราจะมีวิธีการลดยังไง น้องแอนช่วยพี่กิ๊กตอบได้ไหมลูก <laughs> อันนี้สาวสวยข้างบ้านเอามาช่วยด้วยนะคะ พี่กิ๊กอยากจะแนะนำอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนช่วงบนใหญ่ช่วงล่างเล็ก ให้ออกกำลังกายด้วยวิธีการตีแบดนะคะ หรือว่าจะตีเทนนิส หรือว่าจะทำอะไรดี ออกกำลังกายแบบเต้นแอโรบิกก็ได้ แต่ว่าเราเน้นช่วงบนนะคะ มันจะช่วยให้ให้ช่วงเนี่ยช่วงแขนช่วงไหล่ช่วงเนี่ยช่วงบนตรงนี้ของเราเนี่ยมันเล็กลงนะคะ ยังไงก็ลองบริหารแบบนี้ดูนะคะ ต้องบอกว่าสาวที่รูปร่างแบบนี้อาจจะเสียเปรียบนิดนึงเนาะเพราะช่วงบนใหญ่มันจะทำให้เราดูดูอ้วนมันเขาเรียกว่ามันเป็นรูปทรงแอปเปิลค่ะ ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายให้แบบถูกจุดนะคะ อย่างที่กิ๊กบอกไปจะว่ายน้ำก็ช่วยได้นะว่ายน้ำตีแบดตีเทนนิสนะคะ อย่างเงี้ยพวกเนี้ยช่วยช่วยเรื่องไหล่ช่วงเนี้ยช่วงบนอย่างเงี้ยช่วยได้นะคะ ยังไงก็ลองทำดู แล้วครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนช่วงล่างใหญ่ ช่วงบนเล็กเออจะทำยังไงต้องคอยติดตามคลิปต่อไปกันละกันนะคะ ใครมีคำถามหรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็แนะนำกันได้เช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ใครรักใครชอบอย่าลืม subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้กิ๊กและน้องแอนด้วยนะคะ วันนี้เราไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย น้องแอนบ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายคนดู บ๊ายบาย